สวัสดีสวัสดีทุกท่านที่ว่าเข้ามาสุมนานาสาระก็ขอขอบใจที่ทุกท่านได้เข้ามาทักทายสวัสดีเมื่อนี้จะพาไปเบริงนากัดธรรมศาสตร์นากัดยอระาซึ่งเป็นพื้นที่ธรรมศาสตร์ป่าสงวนแห่งศาสตร์ของสปปลารเนาะอยู่อยู่แขวงอุดมไซใสเขราว่านกากัดเยอะระบาเนาะซึ่งเป็นภาษาขมว่านกากัดเยอะระบา บรรยากาศธ,ธรรมชาติงดงามแล้วก็ทั้งธรรมชาติทีว่าเป็นธรรมชาติแล้วก็ธรรมชาติทีว่ามนุษย์เขาสร้างขึ้นมาเองแต่ว่าผสมผสานกันได้อย่างงดงามเนาะทานเข้าไปก็จะมีอันการส่งน้ำอันนี้เป็นน้ำกัดน้ำกัดทิวไลจจากถึงภูมาอย,อยู่บริเวณทีว่าทางหน้าจะมีบอนหับแขกในทางหลังจะมีน้ำตกแบบประมาณนี้แหละจะเป็นน้ำห้วยน้อยๆแต่ว่า เป็นน้ำกัดที่ไซสไหลเหย็นตลอดปีเลยเพลนว่าในน้ําเพินก็นจะมีป่าหลากหลายสนิดเนอะนอกจากป่าที่ว่าเพลินเลี้ยงเองแล้วก็ยังมีป่าที่ว่าธรรมชาติที่ว่าอยู่แถวบริเวณทางด้านหลังของของสถานที่พักพรหรือว่าน้ากัดยอระป่า จเจ้าการตกแตง่งผสมผสากนการระวังยุคเก่กากับยุคยุคใหมน่นากแล้วก็จะมีเฮือนบ้านลาวชนเผ่าซึ่งเป็นลกัลกๆก็จะเป็นชนเผ่าขมูคือพื้นที่นี้จะดีดีหลายเพราะว่าพื้นที่นี้จะเป็นการสร้างเวียกเหตุงานนําให้แก่เยาวชนชนเผ่าโดยเฉพาะชนเผ่าขมูเนาะที่ว่าคนอยู่ใกล้ๆ้บริเวณแถวนี้เนาะหลายๆคนก็ได้ไป เ็ดเวียเห็ุงานอยู่สวนอยู่อันรีสอร์ทนำกันยุโระปะแถวนี้เนาะก็ได้ไปบริบทหักษาบริเวณนำกัดก,ก็ถือว่าเป็นโอกาสหนึ่งในการสร้างเวียเหตุง,ง,งานทำให้แกอ่าส,สนุชาชนเผ่าเฮาเนาะแล้วก็เป็นการสร้างโอกาสให้แก่บรรดาไอา้น้องที่ว่าอยู่สุนับทเนาะก็ถือว่าเป็นดีไลน์ดีไลน์ดีไลน์ ถ้าทานใดได้มาอุดมไสก็อย่าลืมอย่าพลาดเนาะมาแวะน้ำกัดยอรปะถ้าหากว่าทานใดที่ว่ามักสมบรรยากาศธรรมชาติที่ผสมประส,สานไปด้วยวัฒนธรรมชนเผ่าที่หลากหลายหลากหลายรูปแบบเนาะอันนี้ข้าพเจ้าบ่าได้บ่ได้หมายความว่าไปโปรโมทให้เขาเนาะแต่ว่าเป็นสถานที่หนึง่งที่อยากแนะนําคือข้าพเจา้าได้ไปมาแล้วเห็นว่าบรรยากาศต้นไม้ดินฟ้าก็ร่มรื่นดีมีน้ําตกอย่างซึ่ง ถ้าหากว่าว่าอยากไปน้ําตกก็สามารถมาอาบน้บาบาซินน้าเพลินได้เนาะที่อาบน้าแล้วก็สุมวิวสมุมกินลมสุมวิวดูดอากาศสดผักพรพรคลายจากที่ว่าเวียกงานแล้วก็ถือว่าวันนี้เป็นสถานีที่มีผักพรได้ดีเหมาะสมแก่การผักพร h o โฮมส a โฮมสเตย์ ay, หรือว่าแคมป i ปิง้งหรือว่าจะามีบังกะโลให้พักหลากหลายราคาเนาะแต่ว่า ข้าเจ้ามื่อนี้บริภักมีแต่ไปแวะไปเบิ่งใส้เวลาสองชัมงแวะเที่ยวสมน้ำกัดเยอละปะในคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการขี่รถวิบากลุน่ลนๆเนาะแต่ว่าคลิปนี้จะเบิ่งบรรยากาศรอบๆแถวบริเวณแถวน้ำกัดเนาะอันนี้จะมีสถานที่ที่ว่า,าลิ้นเบิ่งสมเสียงน้ำตกธรรมชาติได้อย่างาสบายเลยเนาะถ้าอยากนอนกิ้งแถวนี้ก็นอนกิ้งได้ตามสบายเลย ท่านก็จะได้ฟังเสียงน้ำตกที่ว่าเป็นเสียงธรรมชาติแท้ๆเนาะถ้าหากว่าผู้ใดได้มาสวัสดีพ่อหน้องตัวนี้เขามาเที่ยวน้ากัดยอระปลาซึ่งเป็นปลาธรรมชาติเนาะบรรยากาศธรรมชาติงามหลบรรยากาศธรรมชาตงาิงามหลงามยีหงีงามยิหล,หลีธรรมชาติที่ว่าสุดยอดเลยเปลาธรรมชาตาิเลยท่าไม่ไรไม่ร ย่านเป็นแต่ญยยานข้าวพเจ้าน้ำหนักเกินก็เลยบอกล้าบอกล้าที่จะไปนั่งนนอะเนาะได้แต่ได้แต่มองได้แต่เบิง่งเืยๆบอกกล้าไปแต่ว่าก็คิดว่าเพื่อนทับประกันความปลอดภัยเรียบร้อยไม่มีปัญหา มีห้านกาแฟแล้วก็มีเครื่องดื่มหลากหลายชนิดเนาะแต่ว่าข้าพเจ้าบอกเข็บขอกินกาแฟมื้อนี้ได้กินน้ำมะพร้าวเพื่อพักผ่อนกินลมสูมวิวแล้วก็กินน้ำมะพร้าวซึ่งว่าเป็นน้ำที่หลายคนก็หู้ดีเนาะน้ำมะพร้าววันดีอย่างเนาะก็เลยพักผ่อนกินน้ำมะพร้าวนี่นะ ท่านใดลงไปอาบน้ำแต่ว่าอากาศนาหนาวเลยเกินจะบริด้อาบน้ำมีแต่ได้เบิกอ,อย่งนี้แหละ เจ้าอันนี้เป็นการเริ่มต้นของการเดินทางขี่รถวิบากเนาะมอในคลิปต,ต่อไปจะเบ่งจนจบในการเส้นทางการเดินทางขี่รถวิบากของพวกเขาเนาะอันนี้ขี่รถวิบากใต้ไต้ขัวโอ้เป็นแต่ย,ย่านลายข้าวเจ้าละย่านตกลงน้ำนะเพราะว่าโบลึงโบเคยขับโบเคยขี่ถือบรรยากาศแต่่าก็น่าสนใจก็ตื่นเต้นหลายตื่นเต้นหลายจนตื่นเต้นแบบชุดๆคนละข้าวเจ้าใส่เสื้อสี